ก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมอยู่กับเกม Rush Royale กับช่องของ NooBTiew Channel นะ ก็วันนี้จะเป็น part ที่สองนะ ในการที่จะรีวิวไอตัว Crystalmancer แบบว่า Level Max นะ วันนี้ก็จะมารีวิวอ่า Talent แบบฝั่งขวาแล้วกันเนาะเพราะว่า part ที่แล้วรีวิวฝั่งซ้ายไปแล้วนะก็เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเล่นไหวหรือเปล่า เพราะว่าตั้งแต่ปรับใหม่มาใช่ไหม Co-op อะมันลดลงจาก สี่สิบ wave เหลือ ยี่สิบห้า wave ใช่ไหม แล้วเวลาเก็บ stack มันก็จะน้อยลงเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไหวไหมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวที่ชั้น สิบสาม เหมือนเดิม ไปสุ่มโลด โอเค ก็พยายามให้ไอตัว Crystalmancer ที่เป็น damage หลักของเราอะอยู่ในหลุมสีแดงนะ มันจะได้เพิ่ม damage เดี๋ยวอันนี้พี่รอลงตัวให้เต็มกระดานก่อน แล้วค่อยจัดทีเดียว โอเค สวย ทีนี้เราก็อัพเหลี่ยมโลด โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราก็เหลือแค่อัพการ์ดมานาข้างล่าง แล้วก็ทำให้มันเก็บ stack ไวๆ โดยการที่มีไอตัวเนี่ยเยอะๆกระเหลี่ยมสูงๆนะ wave แรกๆนี่เราน่าจะโดนไอ้บอส Warlock ยิงทิ้งตัวหนึ่งชัวร์ๆนะ เพราะว่า stack เรายังน้อยเนาะ กด stop ก่อนแล้วเขาส่งพิษมาให้เรา โอเค โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะทำไอ้ตัวนี้เต็มกระดานไปเลยนะ เพราะว่ามันจะได้เก็บ stack ไวๆ ยิ่ง wave มันน้อยลงอย่างเงี้ย เรายิ่งต้องรีบทำนะ damage มันจะได้แรงๆ ไม่รู้ว่าจะโดนไอ้บอสเบดัมสลับหรือเปล่าเนี่ย ยังเสียวๆอยู่เลย โอเค เดี๋ยวเราทิ้งไว้ประมาณนี้ก่อนละกัน แล้วก็มาลุ้นตอนที่บอสออก ก็ หลังจากที่ พี่ลงคลิปนี้ไปใช่ไหม เอ้ยทันว่ะ ไม่โดนสลับเฉย เอาเรื่อง ก็หลังจากที่พี่ลงคลิปนี้ไปใช่ไหม มันก็น่าจะอยู่ช่วง สงกรานต์นะ ใกล้ๆเทศกาลสงกรานต์นะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนที่เดินทางกลับต่างจังหวัดก็ ขอให้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะ ถ้าสมมุติมีปาร์ตี้สังสรรค์อะไรกันก็ ดื่มไม่ขับละกันเนาะ จะได้ปลอดภัย แต่ใครไปเล่นน้ำก็ทาครีมกันแดดทาอะไรกันให้ดีๆ เตรียมน้ำดื่มอะไรไปด้วย เพราะว่า อากาศแม่งแดดมันรุนแรงมาก ร้อนสุดๆ ตัวพี่เองเลิกเล่นมาหลายปีแล้ว เพราะว่ามันร้อนนี่แหละ แล้วก็อายุเยอะแล้วด้วยนะ ทีนี้สิ่งที่น่ากลัวอย่างต่อไปคือไอ้บอส Dark Priest นี่แหละ ภาวนาอย่าให้มันโยนมาโดนไอ้ตัว damage หลักของเรานะ มันจะโดนตัวไหนก็ได้เดี๋ยวเราผสมทิ้ง แต่อย่าโดนตัวนี้นะ เพราะว่าเราเก็บทั้ง stack คริสตัลที่มันโยนมาให้ใช่ไหม แล้วก็ stack จากไอ้ตัวดาบของเราอีกอะไรเงี้ย มันเกินกว่าที่จะ โดนไพ่แล้วอะ ถ้าโดนไพ่แล้วผสมทิ้งไปนี่คือ ยังไงก็คิดว่าแพ้นะ ไม่น่าจะทัน ถึงตั้งตัวใหม่ได้ damage มันก็จะไม่แรงนะ วัดดวงเลย ไอ้เชี่ยรอด เนี่ย อย่างเงี้ยคือคิดว่าเกมเนี่ยไม่น่ามีปัญหา คิดว่าน่าจะชนะได้แบบสบายๆแล้ว โอเค ทีนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เก็บ stack อย่างเดียวนะ ก็คือเนี่ยมีไอตัวโยนเนี่ยเยอะๆ กับทำให้มันเหลี่ยมสูงๆ เพราะว่ายิ่งเหลี่ยมสูงมันก็จะยิ่งโยนโยนคริสตัลไว น่าจะชนะแล้วแหละ ดู damage ที่ยิงมาตอนนี้ตอนติดไอช็อตไฟฟ้าสีเหลืองอะประมาณยี่สิบคลีติดคีแล้วประมาณยี่สิบกว่าล้านอะก็คิดว่าน่าจะชนะแล้วแหละเนาะอันนี้เดี๋ยวพี่อัพการ์ดมานาข้างล่างให้เต็มทุกใบไว้ก่อน เพราะว่า <laughs> มันมีภารกิจนะ ยังทำไม่เสร็จสักทีชอบลืมอัพ เดี๋ยวมานามันเหลือแล้วด้วย เดี๋ยวผ่านบอสเมื่อไหร่ค่อยลงตัวใหม่ ตอนนี้ก็ดองมานาไปก่อน ผสมเลยก็ได้ ตูม ตุย ช็อตแรงจัดนะ ตูม ตุย โอเค โอ้ ทำอะไรไม่ได้แล้ว ขี้เกียจผสมแล้ว แล้วก็โอเค เดี๋ยวทิ้งตัวไว้อย่างนี้เลยแล้วกัน ยังไงก็คิดว่าน่าจะชนะแล้วแหละ stack นี่ตั้งแต่เล่นมาใหม่อ่ะ พอมันลดเหลือ ยี่สิบห้า wave พี่ทำได้แค่ประมาณ สองพัน หน่อยๆนะ ไม่ถึง สามพัน อ่ะ แต่เมื่อก่อนนี่โอ้โห เคยทำได้มากสุดประมาณ ห้าหกพัน เจ็ดแปดพัน อ่ะ ตอนที่ wave สี่สิบ แล้วแบบถ้าสมมติสุ่มไปแล้วเจอทีม support อ่ะใช่ไหม stack เคยทำได้มากสุดประมาณ เจ็ดแปดพัน นะ ถ้าจะไม่ผิด โอ้โห ยิงทีนี่ก็บอสออกมาก็ตุยอ่ะ แต่อันนี้มันพอมันปรับใหม่มาใช่ไหม wave น้อยลงก็ดีนะ ฟาร์มเวลาฟาร์มใช้นิดเดียว เวลาฟาร์มก็ฟาร์มได้เร็วขึ้น damage ก็ ยังถือว่าเล่นได้อะเพราะว่าเวลามันช็อตติดคีทีหนึ่งใช่ไหม ก็ ยี่สิบสามสิบล้านเนี่ย บอสโดนทีเดียวก็ตุย เนี่ยเห็นปะ เราก็ ไม่ต้องทำอะไรมาก เนี่ยบอสตุยแล้วตุยก่อนฝั่งตรงข้ามอีก เนี่ยเรายิงอีกทีนึง ตู้ม โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับ การรีวิว Crystalmancer Level Max Part สอง นะ ก็คือ Talent ฝั่งขวานะอ่าฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ได้เนาะใครอยากให้แบกหรือพูดคุยอะไรแชท Facebook มาได้เลยนะ อ่าฮะตอบทุกคน ก็ เดี๋ยวอาจจะขออนุญาต ปิดคลิปตรงนี้เลย เพราะว่าพี่จะดูโฆษณาเนาะอ๋อฮะยังไงจะถึงวันสงกรานต์แล้วก็เที่ยวอย่างมีสติทุกคนนะ รักษาร่างกายให้ปลอดภัยแข็งแรงเนาะโอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ไปแล้วนะทุกคนขอบคุณมาก บ๊ายบาย